แล้วไปไหน อะไร ใครห้าม แล้วใครพูดล่ะ
ตอนนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะได้
ไอ้เขารู้อยู่แล้ว วันนี้นายกมาในฐานะนายก
เดินทาง
ไม่ได้หาเสียงไม่ได้เอาสถาบันมาหาเสียง
นะคะ เตรียมพร้อม
แล้วเธอไม่ปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์กันหรือไงปกป้องก็จบ
ขออนุญาตลาพี่น้องชาวแปดริ้วนะคะ
ทุกคนรู้อยู่แล้ว ก็ผมก็พูดเหมือนทุกครั้งอ่ะสิ่งที่ผมขอได้คือขอให้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และขอให้ประชาชน
อย่าลืมอุดหนุนสินค้า
และขอให้สุขภาพร่างกายผมแข็งแรงที่ทำงานต่อไปได้เพื่อประชาชนอีกนั่นแหละให้ครอบครัวผมมีความสุขบ้าง ให้เขาปลอดภัย และความสำคัญคือประชาชนต้องมีความสุขและปลอดภัยดีขึ้นนั่นคือสิ่งที่ผมตั้งใจมาตลอดชีวิตของผม เนาะ